จิ๊บ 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 อีหล่ารู้ชื่อเจ้าของอยู่ติลูก จิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บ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  จิ๊บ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  อืม <laughs> จิ๊บจิ๊บ หนูจิ๊บเฮ็ดหยังลูก จิ๊บจิ๊บ ขี้แตกขี้แตก <laughs> คันถอยหลังจั่งซี้แม่นแนวเดียวล่ะ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจิ๊บ จิ๊บจ๋า จิ๊บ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  จิ๊บ จิ๊บมาพี่เร็วมาพี่เร็ว มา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  จิ๊บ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  จิ๊บจิ๊บจิ๊บ จิ๊บ อีหล่าไปหยังลูกมาแล้วลูกมามามา จิ๊บ จิ๊บเลย จิ๊บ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 ไปแล้ว